อ้าวก็สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับน้องเพโรน่านะครับ ก็ผมก็จะเอาตัวเนี้ยไปเปลี่ยนโฉมเป็นตัวผู้ชายนะครับ ก็จะ ไปสุ่มผมนั่นเอง แต่ตอนนี้ผมแอบไปสุ่มมา สองสาม รอบก็ดูทรงผมที่ได้นะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็จะซื้อบัตร วี ไอ พี เป็นบัตรสุ่มผมนะครับ ก็ซื้อได้ห้าใบนะต่อหนึ่งสัปดาห์นะครับ เราก็มีงบประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ หรือ หนึ่งพันสามร้อย เพชรนะครับ เพื่อจะสุ่มผมให้ให้ตัวเนี้ยเป็นผู้ชาย แล้วก็ผมจะทำเป็นแฝด PoSeidon นะครับ ก็คือจะเอาหน้าตาทรงผมเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างนะครับ ก่อนอื่นก็จะสุ่มผมหน้าก่อนนะครับ ก็คือต้องได้ทรงนี้นะครับ ทรงผมหน้าอันเนี้ยครับ อ่า ปะเรามีบัตรสุ่มอยู่ห้าใบ สุ่มรอบที่หนึ่ง ยืนยัน เออไม่ใช่ <laughs> ไม่เอา เอาทรงหู หูแมวหูหมาเท่านั้นนะ รอบที่สองของบัตรฟรี เอ้ย ไม่เอาทรงคนนั้น เนี่ยทรงคนนั้นชัดๆเลยเนี่ย ผมแมวครับ ผมแมว รอบที่สาม เอ้ยซาสึเกะแมว มาทำไมซาสึเกะ เอาผมแมว รอบที่สี่ โอ้โหทรงอะไรวะเนี่ย โอ้อะไรก็ไม่รู้คิดมาได้ไงเนี่ยทรงเนี้ย รอบสุดท้ายของบัตรสุ่ม เฮ้ย โอ้ my god เฮ้ยห้าใบ แต่ผมเติมทำไมพันพันบาทเนี่ย สุ่มห้าครั้งออกฮะ เปิดมาได้ด้วยดีนะครับคือแบบสุ่มสุ่มห้าครั้งออกผมทรงเนี้ย ก็เหลือแค่ผมหลังนะที่ต้องสุ่มให้ออกนะ ตอนนี้เราก็ยังมีเพชรเหลือนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้เพชรในการสุ่ม เรามาสุ่มกันต่อเลยนะครับ เอ๊ะ เมื่อกี้ผมได้ยินแบบเสียงใครอัพเวลแถวนี้เนี่ยเมื่อกี้แต่แต่แต่เมื่อกี้ จี เอ็ม แอบส่องไปเนี่ย เฮ้ย ผมว่าแล้วมีกลิ่นแปลกๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้มีเสียงเวลอัพทางที่ผมอยู่คนเดียวใน ในแฟชั่นมอลล์ แสดงว่า จี เอ็ม กำลังจะเล่นผมนี่ไงเซนี่ซื้อมาทำไม ขอร้องอย่าแกล้งกันเลยนะครับอย่าแกล้งกันเลย ดูทรงแล้วเพชรหมดตัวได้เติมใหม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมที่สุ่มมาก็ไม่ได้แย่นะแต่มันไม่ใช่ผมที่อยากได้อะสิ เราจะเอาแค่ทรงเดียวคือทรงนี้เลย ทรงที่มันมีหูอะ ฮัลโหลทรงมีหู จะมาได้ยังเอ่ย ว่าแต่เออไอทรงที่เราสุ่มมันก็เป็นทรงสองสีนะก็แบบเนี่ย ก็ไม่ได้เกลือนะก็แบบก็ออกทรงแบบข้างล่างไม่ได้ออกข้างบนนะครับ แต่มันไม่ใช่อ่ะ <laughs> อย่าเอาอันนี้ โอ้โหเอ้ยไม่เอา พูดสองสีหน่อยไม่ได้แล้วมันมาเป็นแบบสองสีสองสีเลยเนี่ย นี่ไงสองสีให้มันรู้ไปทรงใหม่ซะด้วยนะ เอ่อยี่สิบเก้าเพชร ไอ้ทรงอะไรไปเนี่ยไม่เอา เอาทรงนี้ เอ้ยไอ้ทรง <laughs> เริ่มแปลกๆแล้ว สุดรัวๆเลยแล้วกัน โอ้โห สุดยอด เอ้ยทรง ไม่เอาอ่ะ <laughs> เฮ้ยทรงเดิมไม่เอาทรง ทรงซ้ำอีก โอ้ยจะบ้าตาย ตอนนี้ก็โอ้ย ไม่พ้นแบบทรงเดิมๆซ้ำๆ โอ้อะไรวะเนี่ยยังกับหัวหอมสภาพ เอามีหู เพียงโอ้โห <laughs> เออ โอ้ย เจ็บช้ำครั้งละยี่สิบเก้าเพชรโอ้ย จะออกไหมเนี่ยเหลืออีกเจ็ดร้อยเพชร เออทรงหูแมวออกมาทีเธอทรงผมหลัง เอ้ยทรงเกียนซะด้วยนะเมื่อกี้ อือหือ เอ้ย อืมไอ้ทุกคนผมจะไม่มีแรงแล้วในการซูมผมเออดูดิ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้ย แรงจะหมดซูมผมทีเออเออ ทีผมหน้ามาอย่างไวผมหลังไม่ออกโอ้ ดูทรงแล้ว เพชรน่าจะหมด <laughs> ดูดิ ทรงเนี่ยทรงเมื่อกี้ได้โคตรบ่อยเลย อันนี้อีกจำได้ได้แม่นเลย เอ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยทรงนี้เป็นทรง <laughs> ไอ้เหี้ยมึงมึงเรียกว่าทรงเงินเพชรได้ด้วยเหรอทรงเนี้ย <laughs> ให้ฟรียังไม่กล้าใช้เลยทรงเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยทรงจะให้เป็นนักเรียนเลยเนี่ยเอามาแต่ทรง <laughs> ทรงเดิมๆทั้งนั้น นี่ไงทรงเดิมไม่เดิม ให้เป็นนักเรียนเลยไหม โอ้ยอันนี้ก็อันเดิม จากพันพันสามเพชรเหลือสามร้อยเพชร <laughs> โอ้ยไอ้เกียร์อีกแล้ว อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มาแล้วโอ้ยทุกคนมาแล้ว ที่เสียงหลงไม่ใช่อะไรนะ กลัว กลัวเพชรจะหมด <laughs> ไม่อยากเติมใหม่แล้วอะ <laughs> แล้วตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำการแปลงโฉมแปลงหน้าตานะครับคลิปนี้ก็จะก้าวๆหน่อยนะเพราะว่าเป็นการซุมผมนะครับซุมผมทีไรก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้นะ <laughs> ว่าแต่ไอ้เพชรที่มีเนี่ย <laughs> มันพอพอแปลงโฉมป่ะไหมเนี่ย เราต้องเอาอ่าผมต่อออกก่อนนะแบบนี้เลย เออลาก่อนน้องเพโลน่าน้องจะเป็นผู้ชายแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปแปลงโฉมนะครับไปศัลยกรรมนั่นเองนะครับที่คลินิก แห่งหนึ่งนะครับในณใจกลางเมืองซันนี่ทาวน์นะครับ โดยที่เรามีเพชรอยู่สองร้อยกว่าเพชรครับก็เราก็ไม่รู้ว่ามันจะพอไหม แต่ผมคิดว่าได้เติมเพิ่มแน่นอนนะครับ เพราะผมจะเปลี่ยนชื่อด้วย ก่อนอื่นเราก็จะมาเลือกตากันนะครับ ก็ตาแบบ PoSeidon คือตัวผมอะผมกะจะทำให้มันเป็นแฝดสามนะครับ คือหน้าตาทรงผมเหมือนกันทั้งสามตัวนะครับ ก็จะมีตอนนี้มี PoSeidon กับซุดนะครับ ตอนนี้ผมก็จะตั้งชื่อให้เป็นฮาเดสนะ ให้มันเป็นสามพี่น้องนะครับ ตอนนี้ผมก็เลือกเสร็จแล้วนะ ก็เพชรไม่พอตาม <laughs> ตามที่ตามที่คิดไว้นะครับ เราก็จะไปเติมเพิ่มอีก เอ่อ กี่เพชรก็ไม่รู้นะ คิดแบบ อืม หนึ่งร้อย น่าจะหนึ่งร้อยแหละ แล้วตอนนี้เพชรเราก็เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีสามร้อยเพชรนะ ก็จะแปลงโฉมตอนนี้เลยนะครับ ก็จะเลือกให้ดูสดๆนะครับ ว่าเอาตาไหนบ้าง จมูกอันไหนบ้าง สีอะไรบ้างนะ ตอนนี้ก็จะเป็นธีมดำแดงนะ ก็ทำการใส่สีไปที่ตาก่อนนะครับ เป็นอันดับแรกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นปากนะ ก็จะเป็นปากไอ้ไอ้นี้นะครับ ปากก็จะเป็นสีดำ แล้วก็แก้มก็ต้องเป็น ไม่แก้มไม่มี ตรงนี้ไม่มีครับ ก็ต้องไปเปลี่ยนแก้มที่ อ่า Orange นะครับ Orange Mansion ตอนนี้ก็เสร็จระดับหนึ่งนะครับ ก็เหลือแบบ อ่า สีผมแล้วก็แก้มอีกนิดหนึ่งนะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านป้ากุ๊กไก่แล้วนะครับ ก็จะมาทำการเลือกแก้มกันเลยนะครับ ส่วนแก้มนะ ก็จะเป็น <coughs> โอ้ย เสียงไม่มีละ ก็จะเป็นไอ้หน้า หน้าเขินนะครับ สีแดง ก็แบบนี้เลย กดซื้อไป ยี่สิบเก้า เพชร แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นคิ้วนะ คิ้วยังไม่เหมือนนะครับ ก็จะเป็นคิ้วแบบ อืม เนี่ย ดุๆหน่อยนะครับ แบบเนี้ย อ่ะฮะ ก็ซื้อคิ้วไป สุดท้ายก็สีผมนะครับ สีผมเราก็จะใช้เป็นสีพรีเมียมนะ ก็จะเป็นธีมดำแดง แล้วก็เลือกตรงนี้ ให้มันเป็นสีแดงเข้มๆหน่อยนะครับ แบบไม่เข้มมาก ก็เอาประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ใช้บัตรเปลี่ยนสี เอ้ย ตัวนี้ไม่มีบัตร <laughs> ลืมไปคนละตัว ก็เอาเป็นว่าใช้เพชร สิบเก้า เพชรในการเปลี่ยนสีผมพรีเมียมนะครับ ส่วนสีดำเราจะไม่เปลี่ยนนะ เนื่องจากสีดำปกติของตัวนี้ก็จะเป็นพรีเมียมอยู่แล้วนะ ขั้นตอนต่อไปผมจะไปเปลี่ยนชื่อนะ ขอ skip เลยแล้วกัน ตอนนี้ผมก็มาถึงศาลากลางแล้วครับ ผมก็จะไปเปลี่ยนชื่อนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็ผมก็จะไปเปลี่ยนชื่อแค่นั้นนะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
I miss the town, I miss the faces. You can't erase, you can't replace.